Lite grann, ok? Klarer du litt til? Det klarer du. <laughs> Nej, jeg filmer meg opp an, så du kan se då. Så. Nei, det blir nok. พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เอาไหมสิเฮ็ดจังใดหูปะอย่าไปลูกแกะอย่าไป โอ้ย นี่จ้าพี่น้องจ้าแม่เข้าตายแม่นบ่ล่ะ โอ้ย อันแกะน้อยก็ มาแกะไฟไฟค่อย ไมซี่ก็จะใช้นี่เป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย แกะจ๋ามันจะตก อันวุ่นวายวุ่นวายได้โตอ้ายโตเอื้อยมันนั้น นี่จ้ะพี่น้องจ๋าแน่ <laughs> พี่น้องจ๋ามาเคลียร์กล้องไมซี่แล้ว เอาจังไดล่ะวันนี้ <laughs> อีกรอบพี่น้องจ๋าคือจะวุ่นวายมาก แม่ลูกแกะน้อยนั่นก็เวท <laughs> คืออันไมซี่บ่ได้นอนเมื่อคืนแม่นบ่พี่น้องเมื่อคืนนี้น่ะไมซี่บ่ได้นอนทั้งคืนเนาะจ้ะไมซี่จะต้องอยู่เฝ้าแม่ลูกแกะตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาเดินไปทั่วเนาะจ้ะเนาะเขาบ่อยู่ไฟตรงนี้อ่ะ ที่จริงเขาจะอยู่ให้เขาแห้งก่อนนะจ๊ะไมซี่ก็เลยเอาตัวนี้จ้ะพี่น้องมาเป่าให้แห้งซะเลย อ้าวลูกแกะก็มาแกะไฟเบิ้ง โอ้ยนาย นายดอกกาก็เวก <laughs> วุ่นวายคลิปนี้ก็จะวุ่นวายเนาะจ้ะเนาะ ทำไมสิก็จะเป่าเขาให้แห้งจ้ะพี่น้องจ๋า เป่าเขาให้เขาแห้งเนาะจ้ะเนาะเขาจะได้แบบ นี่จ้ะ เขาจะได้แบบ เดินออกไปไหนมาไหนได้ยังสิหนนะ โอ้ย อันนี้โตอ้ายมันเอื้อยมันกับว่ามาวุ่นวายมากเลย <laughs> คลิปนี้ขอเป็นคลิปความวุ่นวายเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะไมซีก็จะเป่าเขาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไมซีก็ซิบ่ จ้ะ เป่าให้เขาแห้งเนาะจ้ะเนาะ เป่าให้เขาแห้ง เพื่อที่เขาจะเดินแบบไปทั่วได้จั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าเขาเปียกๆ แล้วเขาเดินออกไปจากไฟ ถ้าเขาเปียกแล้วเขาเดินออกไปจากไฟนะพี่น้อง มันก็สิว่า มันก็สิหนาวเนาะ เพราะว่าเขาเดินได้เลยแหม เขาเกิดมาเขาก็เดินได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ไมซี่ก็สิเว้าเสียงดัง แล้วก็จะมีอันนี้แน่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว โอเค โอเคพี่น้องจ๋า ไมซี่ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแกะน้อยคุณช่างวุ่นวายซะเหลือเกิน เดี๋ยวไมซี่จะให้เบิ่งพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไมซี่จะให้ดูเนาะความวุ่นวายของเขา เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อันมากัดสายไฟไมซี่นะพี่น้องเห็นบ่ <laughs> คือพวกนางจะมาวุ่นวายมากเลย ไล่ก็ไม่ไปเนาะจ้ะเนาะ คือเป็นอะไร เป็นสิ่งใหม่ๆ ของเขานะจ๊ะ ผู้ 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 อื้อหือ คุณขา <laughs> คือลูกแกะกำลังดื้อเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แล้วไมซี่ก็จะจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอเป็นคลิปความวุ่นวายแล้วกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไมซี่ก็สิเฮ็ดอัน เป่าแกะน้อยตัวนี้ให้มันแห้งเนาะจ้ะเนาะ แล้วไมซี่ก็จะไปนอน เห็นปะ แม่ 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 อีแม่ลูกนะไปแล้วลูก เขาไปอยู่บนสวรรค์แล้ว โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ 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 <laughs> อันวุ่นวายซะจริงๆ ค่ะ วุ่นวายจริงๆ อยากรู้อยากเห็น <laughs> เบิ่งแน่ คือนางสอดรู้สอดเห็นมาก <laughs> เอากัด กัด กัดสายไฟ กัดสายไฟ รุมกัดสายไฟค่ะ โอเค ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจไมซี่แน่เด้อจ้ะ กดกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊ง สวัสดีค่ะ ไปแล้ว